สีเหลืองโดดเด่นสะดุดตามาแต่ไกลเลย และเขาก็คือ MINI Cooper S Hatch 3 ประตูนะคะ ปี 2015 หรือโฉม F56 นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 cc Twin Power Turbo นะคะ 194 แรงม้า ขับมันมุดสนุกมาก ๆ เลย ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ Fog Lamp ก็เป็น LED เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Parking Sensor รอบคันรถ 10 จุดด้วยกันหน้า 6 หลัง 4มาพร้อมกับชุดแต่ง JCW รอบคันรถเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ แม็กของเขาก็เป็นแม็ก JCW นะขนาด 18 นิ้วรัดกับยางมิชลินค่ะ ระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้าด้วย คันนี้เป็นสีส้มนะคะตัดกับหลังคาสีดำเป็นรถนำเข้าแบบ 32 นะคะ ออปชั่นของเขาก็จะได้เยอะกว่ารถออกศูนย์ไทยค่ะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ เป็นลายธงชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆ มีกล้องช่วยถอยจอดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังสามารถวางของได้เยอะเลย พับเบาะลงไปเลยค่ะ เอาแผ่นนี้พับลงมาแบบนี้นะคะ พับแบบ 40 60 เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยไฟ ambient light รอบคันรถเลย แล้วเขายังมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon นะคะ จอกลางของเขาก็เป็นจอขนาด 8.8 นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลย แอร์ออโต้ปรับแยก 2 โซนนะคะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ค่ะ เกียร์ dual clutch 7 speed ค่ะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ จอยไอได้อยู่ตรงนี้ค่ะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control และ paddle shift ค่ะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่40,000กับ6,000 กิโลเท่านั้น เขายังมี Head Up Display ไปใช้งานด้วยค่ะ แล้วเขามีออปชั่นเสริมอีกหนึ่งอย่างคือหลังคาซันรูฟได้จากตรงนี้เลย เปิดปุ๊บสว่างปั๊บเลยค่ะ แล้วราคาของเจ้า Mini Cooper S Hatch 3 door ปี 2015 คันนี้นะคะนุ้ยให้ราคาไปเลยค่ะอยู่ที่ 859,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถทักนุ้ยมาได้เลยมีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจรีบทักมานะคะ บ๊ายบายค่ะ